สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนจัดสรรทรัพยากรและก็ทำกระเป๋าให้มันว่างตลอดเวลานะทุกคนหลายๆคนน่าจะมีปัญหาเรื่องของเต็มกระเป๋าบ่อยๆนะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะเอาแนวทางที่ผมใช้นะในการจัดกระเป๋าต่างๆหรือว่าทำกระเป๋าให้มันว่างเนี่ยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันวันนี้ผมมีกิจกรรมมาให้เพื่อนๆเล่นด้วยนะครับของรางวัลก็ตามนี้กติกาในการเล่นง่ายมากๆเลยนะครับแค่เพื่อนๆมาดูคลิปในช่องของผมและถ้าเพื่อนๆเห็นโลโก้อันนี้โผล่ขึ้นมาก็ให้เพื่อนๆแคปภาพเก็บไว้นะครับจากนั้นนำไปเม้นในใต้โพสต์กิจกรรมในเพจ Richman Shop นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เปิดแบบสาธารณะแล้วก็แท็กเพื่อนอีก2คนที่เพื่อนๆต้องการเชิญมาเข้าแคมป์นะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจากนั้นเพื่อนๆก็รอลุ้นรางวัลนะครับซึ่งจะประกาศผลในวันที่ 8 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คนเติม Garena Undawn ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเองสามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนหรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายหรือบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot หรือ Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆบัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมโอเคครับก่อนที่เราจะไปจัดกระเป๋ากันเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าเราจะเพิ่มช่องกระเป๋าได้จากตรงไหนบ้างถ้าเพื่อนๆมาตอนแรกๆเนี่ยกระเป๋าน่าจะมีสักประมาณ 50-60 ช่องนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ผมมี 73 ช่องแล้วหลักๆวิธีการเพิ่มช่องกระเป๋าที่ง่ายที่สุดนะทุกคนก็คือการสำรวจนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่สำรวจตรงนี้นะครับผมจากนั้นเข้าไปดูในแผนที่แต่ละอันเลยนะที่เราสามารถสำรวจได้เวลาที่เพื่อนๆไปเปิดหีบหรือว่าอะไรตามแผนที่ต่างๆนะครับผมเราจะได้แต้มสำรวจมาด้วยเนาะก็คือแต้มแบบนี้นะครับผมซึ่งแต้มตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้มาแลกช่องกระเป๋าได้นะครับแต่ว่ามันจะแลกได้แค่ประมาณ2ช่องเท่านั้นนะครับผมในแต่ละแผนที่อันนี้คือของป่าเรดวูดนะครับจากนั้นที่รับตอนกลางเนี่ยก็จะมีให้แลกอีก2ช่องนั่นเองนะครับผมและในอนาคตแผนที่ใหม่ๆที่เราเข้าไปเล่นได้นะครับผมมันก็จะมีมาให้แลกแบบนี้ได้เรื่อยๆเลยนะและทีนี้นอกจากแลกฟรีด้วยแต้มสำรวจแล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ได้เยอะและก็ได้เร็วที่สุดแล้วแต่ว่าวิธีนี้จะเป็นของสายเติมเท่านั้นนะทุกคนให้เพื่อนๆเข้ามาที่ร้านค้านะครับจากนั้นกดเข้ามาที่คำว่าเติมเงินและก็เข้ามาที่รูปเหรียญดอลลาร์นะครับทุกคนตรงนี้มันจะเป็น VIP ของเกมนะครับเราเติมเงินไปเท่าไหร่มันก็จะปลดขั้นมาให้เราเรื่อยๆนะครับผมซึ่งในขั้นพวกนี้เนี่ยมันจะมีขั้นที่เราสามารถได้ช่องกระเป๋าเพิ่มอยู่นะครับผมอย่างอันนี้ VIP level 3นะครับเราก็จะได้ช่องกระเป๋ามาอีก4ช่องและที่ level 5ก็จะได้เพิ่มมาอีก5ช่องนะครับและที่เลเวล7ก็จะได้มาอีก5ช่องสุดท้ายที่เลเวล9ก็จะได้เพิ่มมาอีก5ช่องนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอีก1ช่องทางนะที่ได้เร็วที่สุดแล้วแต่ก็นั่นแหละนะครับคือก็จำเป็นต้องเติมเนาะถึงจะได้ของพวกนี้มาแต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ใช่สายเติมนะครับแล้วเราได้จากการใช้แต้มสำรวจแลกมามันก็ยังไม่พอใช้อยู่ดีนะครับมันอาจจะน้อยทีนี้ถามว่าเราต้องจัดการยังไงล่ะกระเป๋าเราถึงจะว่างตลอดเวลามันจะไม่เต็มบ่อยๆนะครับผม คืออย่างแรกเลยนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆไปทำ quest หลักหรือว่า quest รองเนี่ยให้มันหมดก่อนนะครับทุกคนเพื่อเพิ่มค่าชื่อเสียงให้ตัวละครของเรานั่นเองนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเมนูเหมือนเดิมแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะมันจะมีคำว่าซื้อของอยู่นะครับเรากดเข้าไปเลยจากนั้นให้เข้ามาที่ร้านค้าชื่อเสียงตรงนี้นะครับแล้วทีนี้ให้เข้ามาที่คำว่าป่าเรดวูดนะครับถ้าเพื่อนๆทำ quest ย่อยทำอะไรจนหมดแล้วเนี่ยค่าชื่อเสียงในป่าเรดวูดของเพื่อนๆมันก็น่าจะเพียงพอเพื่อปลดล็อกให้ซื้อของพวกนี้ได้แล้วนะครับและทีนี้สิ่งที่เราจะต้องซื้อนะครับผมนั่นก็คือพิมพ์เขียวชั้นวางหนังสือนั่นเองถามว่าทำไมต้องซื้อพิมพ์เขียวอันนี้นั่นก็เพราะว่าเราจะเอาไปเป็นตู้เก็บของนั่นเองเนี่ยทุกคนซึ่งชั้นวางหนังสือเนี่ยมันสามารถเก็บของได้30ช่องนะครับเป็นตู้เก็บของที่เก็บได้เยอะที่สุดและก็หาได้ง่ายที่สุดเท่าที่ผมจะหาเจอแล้วนะทุกคนซึ่งเพื่อนๆก็ซื้ออันนี้ไปได้เลยนะครับผมพอเพื่อนๆซื้อมาแล้วเดี๋ยวเราจะมา craft ชั้นวางหนังสือกันนะครับก็ให้เข้ามาที่โต๊ะแปรรูปเนาะเพื่อที่จะมา craft เฟอร์นิเจอร์นะครับจากนั้นเลือกอันที่2ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ด้านบนนี้เราก็คัดกรองให้มันเป็นคำว่าเก็บนะทุกคนอันนี้มันจะเป็นตู้ที่เก็บของได้อย่างเดียวเท่านั้นวัสดุที่ใช้เนี่ยก็ไม่เยอะเลยนะครับทุกคนใช้แค่เหล็กกล้าเนาะเหล็กกล้าเนี่ยเราสามารถซื้อได้จากร้านค้าเลยนะครับผมแล้วก็มีสี paint นะครับซื้อได้จากร้านค้าเหมือนกันนะครับเนี่ยราคาแค่ชิ้นละ100 silver เองส่วนวัสดุแผ่นอันนี้ก็หาไม่ยากเนาะเพราะว่าไม้เนี่ยเราตัดกันมาเยอะทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปซื้อกาวมาเพิ่มเติมในร้านค้าได้อีกเหมือนกันนะครับเห็นไหมของทุกอย่างเราสามารถซื้อได้เลยนะครับมีแค่ไม้ที่เราต้องไปฟาร์มนะแต่ว่าไม้เนี่ยทุกคนน่าจะมีกันเยอะอยู่แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแล้วทีนี้ผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆ craft มาหลายๆตู้เลยนะครับคือส่วนตัวของผมนะครับผม craft มา30ตู้นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้ก็เอาตามจำนวนที่เพื่อนๆสะดวกใช้นะแต่โดยส่วนตัวคือผม craft มา30ตู้นะครับแล้วพอเพื่อนๆ craft มา30ตู้เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็ให้เพื่อนๆเอาตู้เนี่ยมาวางไว้รอบๆกำแพงตรงนี้ก่อนนะครับคือวางมั่วๆไปเลยยังไม่ต้องจัดให้มันสวยนะครับวางตรงไหนได้ก็วางไปก่อนเลยวางมั่วๆไปเลยนะทุกคนแล้วพอเราวางเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเนี่ยทุกคนก็ให้เพื่อนๆย้ายตู้หนึ่งนะครับที่เพื่อนๆจะใช้หรือว่าจะแต่งบ้านเนี่ยเอาไปไว้สักที่หนึ่งที่เราสะดวกในการเก็บของนะอย่างของผมก็คือตู้นี้นะครับเนี่ยผมย้ายมาแค่ตู้เดียวเท่านั้นนะแต่ว่าจริงๆผมมี30ตู้นะครับจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเดินเข้ามาเปิดในตู้นะครับนี่นะครับผมคือตู้เก็บของของเกมนี้เนี่ยมันจะเชื่อมกันทั้งหมดเลยเนี่ยทุกคนไม่ว่าเพื่อนๆจะมีกี่ตู้เพื่อนๆไปเปิดตู้ไหนมันก็จะเชื่อมกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วทีนี้สิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือให้เพื่อนๆซ่อนตู้ที่เพื่อนๆไม่ได้ใช้นะครับทุกคนให้เพื่อนๆเหลือไว้แค่1ตู้นะครับที่เพื่อนๆจะเอาไว้ใช้เปิดเข้ามาเก็บของเนาะส่วนตู้ที่เหลือนะครับให้เพื่อนๆกดที่คำว่าซ่อนบุคลิกนะครับถ้าเพื่อนๆกดซ่อนบุคลิกตรงนี้มันจะเป็นการซ่อนตู้นะครับซึ่งตู้เก็บของที่เราวางไว้ข้างนอกเมื่อกี้ที่ผมพาทุกคนทำเนี่ยมันจะหายไปทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าของที่อยู่ในตู้เนี่ยมันจะยังอยู่เหมือนเดิมนะของมันไม่หายไปไหนนะครับมันแค่เป็นการซ่อนตู้ไว้แค่นั้นเองอย่างของผมก็เปิดโชว์แค่ตู้นี้ตู้เดียวนะครับส่วนตู้ที่เหลือเนี่ยทุกคนสังเกตว่าบริเวณบ้านผมไม่มีตู้เก็บของอะไรเลยนะเห็นไหมว่างเปล่านะครับไม่มีสักตู้เลยมีแค่ตู้เดียวเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าพอเรามาเปิดตู้เนี่ยของทุกอย่างมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะทั้ง 18 ตู้นะครับซึ่งตู้ที่เหลือเพื่อนๆก็กดซ่อนบุคลิกเนี่ยไปให้มันหมดเลยนะเนี่ยกดติ๊กให้มันเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับทุกตู้เลยเหลือไว้แค่ตู้เดียวเท่านั้นนะครับที่เราต้องใช้เนาะอันนี้ก็ไม่ต้องไปซ่อนนะถ้าซ่อนไปเนี่ยเราก็ไม่รู้จะไปเปิดตู้เก็บของจากตรงไหนอะนะแล้วทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากเอาตู้เก่าๆออกมาต้องทำยังไงก็ให้เพื่อนๆติ๊กที่ซ่อนบุคลิกเหมือนเดิมนะครับมันก็จะมีตู้มาแบบนี้เราก็เอาไปวางข้างนอกหรือว่าอยากไปวางตรงไหนก็วางนะทุกคนทีนี้นะครับมาดูวิธีการจัดสรรทรัพยากรของผมกันบ้างซึ่งอันนี้ผมจะไม่ได้แนะนำให้ทุกคนทำตามนะแต่ผมจะแบ่งปันมุมมองของผมนะครับที่ผมใช้ในการจัดของต่างๆนะให้ทุกคนดูเป็นแนวทางว่าผมจัดกระเป๋ายังไงมันถึงเป็นระเบียบมันถึงดูง่ายนะครับแล้วของเราก็จะได้แบบไม่เต็มกระเป๋านะเวลาเราจะเอาของเข้ามาเก็บในตู้เก็บของเนี่ยก็จะเก็บง่ายด้วยนะครับซึ่งมันจะเป็น1เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะใครอยากรู้ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับมาเริ่มที่ตู้แรกอันนี้เนี่ยผมจะให้มันเป็นตู้อื่นๆนะครับผมก็คือเอาไว้เก็บของที่แบบบางทีผมขี้เกียจย้ายหรืออะไรพวกนี้นะครับผมหรือจะเป็นของมาฝากไว้ชั่วคราวนะอย่างอันนี้ผมก็เอาอาหารมาใส่ไว้นะเพราะว่าผมไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนแล้วนะครับผมต่อมาเป็นตู้หลักนะครับตู้หลักเนี่ยจะเป็นของที่มันหายากๆนะครับแล้วก็เป็นของที่ไม่สามารถขายหรืออะไรได้พวกนี้นะครับอย่างพวกการ์ดเปลี่ยนชื่อเนาะการ์ดความงามนะครับเอาไว้เปลี่ยนหน้าตัวละครหรือว่าเป็นกระเป๋าขอทานอะไรแบบนี้ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกสมุด skill ต่างๆนะครับผมก็จะเอามาเก็บไว้ในนี้นะส่วนของหายากอันนี้ผมเก็บไว้ส่วนตัวนะครับก็จะเป็นพวกเสื้อเลเวล1นะทุกคนทีนี้ตู้ที่4ผมก็จะเก็บเป็นพวกไอเทมตีบวกต่างๆนะครับตีบวกปืนเสริมแกร่งปืนอะไรพวกนี้นะผมจะเก็บไว้ในนี้ทั้งหมดนะครับตู้ที่5ก็จะเป็นพวกไอเทมใช้งานต่างๆนะครับผมพวกยาพวกที่ craft กระสุน craft เครื่องสำรวจอะไรพวกนี้นะครับก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยผมจะเก็บไว้ประมาณนี้ส่วนตู้ที่6ก็จะเอาไว้เก็บอาหารนะครับผมอันนี้เป็นอาหารที่เอาไว้ใช้จริงๆนะคือตู้แรกเนี่ยมันแค่เหลือเฉยๆผมก็เลยมาใส่ไว้ตู้ต่อไปผมก็จะเอาไว้ใช้เก็บของแปรรูปเนี่ยทุกคนทุกอย่างที่มันเป็นของแปรรูปที่เราต้องใช้ทรัพยากรหลายๆอันในการ craft เนี่ยผมก็จะเอามาเก็บไว้ในนี้นะซึ่งปุ่มนี้สามารถจัดเรียงได้โดยอัตโนมัตินะทุกคนเผื่อใครไม่รู้แล้วกดไปทีนึงเนี่ยมันก็จะเรียงให้สวยๆแบบอัตโนมัติเลยแล้วมันก็จะเรียงของในกระเป๋าให้เราด้วยนะไม่ใช่เรียงแค่ในตู้เก็บของนะครับต่อไปตู้ที่8แล้วก็ตู้ที่9เนี่ยผมจะเอาไว้เก็บวัสดุที่เราสามารถซื้อได้จากร้านค้านะครับผมคือวัสดุพวกนี้มันเยอะไงผมก็เลยทำไว้2ตู้นะครับต่อไปตู้ที่10ผมก็จะเอาไว้เก็บพวกดอกไม้หรือว่าพวกปุ๋ยพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับผมที่เราไว้ใช้ทำสวนนะแล้วก็ดอกไม้พวกนี้เนี่ยเราเอาไว้บริจาคให้กับแคมป์ของเรานะซึ่งเราสามารถเก็บได้บริเวณแคมป์หรือว่าเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกก็ได้นะทุกคนซึ่งพวกนี้เนี่ยจะไม่สามารถเอาไปทำอาหารได้นะผมก็จะเอามาเก็บไว้ส่วนนี้นะครับส่วนตู้ต่อไปเนี่ยจะเก็บวัตถุดิบสำหรับทำอาหารนะทุกคนอันไหนที่มันทำอาหารได้ผมก็จะเอามาเก็บไว้ในตู้นี้นะครับต่อไปตู้ที่12ผมก็จะเอาไว้เก็บพวกปลานะครับทุกคนแล้วตู้หลังจากนี้จะเป็นพวกทรัพยากรต่างๆนะครับผมพวกไม้พืชแร่หรือว่าเนื้อสัตว์นั่นเองนะสำหรับ2ตู้แรกเนี่ยผมจะเอาไว้เก็บไม้ปกตินะครับผมก็คือไม้ที่มันเป็นช่องสีขาวนะครับผมจะทำไว้2ตู้เลยเพราะว่าพวกนี้มันได้เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วตู้ต่อไปผมก็จะเอาไว้เก็บไม้ที่มันเป็นขอบสีเขียวนะครับและแน่นอนว่าต่อไปก็จะเป็นไม้ที่มันเป็นขอบสีฟ้านะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนของแร่นะครับอันนี้ก็จะทำ2ตู้เหมือนกันนะเพราะว่ามันหาได้เยอะและก็ได้ง่ายเนาะส่วนตู้ต่อไปก็จะทำเป็นที่เก็บสีเขียวนะครับเนี่ยผมจะทำเรียงแบบนี้ไป ครบทุกทรัพยากรเลยนะอันนี้ก็จะเป็นแร่ฟ้านะครับจากนั้นก็จะเป็นใยพืชเนาะอันนี้ก็เป็นสีขาว2ตู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นใยสีเขียวแล้วก็ใยสีฟ้านะครับจากนั้นก็มาจบที่เนื้อนะครับทุกคนก็2ตู้เหมือนกันแล้วก็เป็นพวกหนังนะครับที่เป็นสีเขียวแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นพวกเอ็นและก็เขี้ยวสัตว์ที่เป็นขอบสีฟ้านั่นเองนะทุกคนซึ่งจากที่ผมจัดเนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างเป็นระเบียบมากๆเลยนะอันนี้คือผมคิดเองเออเองนะทุกคนผมคิดในมุมมองของผมเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆมาดูผมจัดแบบนี้เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่ามันเยอะยุ่งยากก็ได้นะแบบเฮ้ยทำไมต้องทำเป็นหลายๆตู้นะครับทำไมต้องจัดแบบนี้มันกว่าจะเลื่อนถึงมันยุ่งยากใช้ไม่สะดวกเลยอะไรแบบนี้คือแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าผมแค่ให้ดูนะว่าผมจัดประมาณนี้แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะทุกคนแล้วก็มันเพียงพอที่จะจัดสรรทรัพยากรต่างๆเก็บไว้ทั้งหมดได้นะครับแล้วทีนี้อาจจะมีบางคนถามนะครับผมว่าทำไมหน้าตู้เนี่ยมันมีพวกรูปอาหารแบบนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์นะครับอันนี้เป็นรูปบัตรเปลี่ยนชื่อใช่ไหมพวกไม้อะไรเงี้ยเห็นไหมพวกเนื้อพวกใยผมก็ทำเป็นรูปภาพใส่แบบนี้นะครับมันก็ดูง่ายใช่ไหมบางคนอาจจะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับซึ่งวิธีทำก็ง่ายมากๆนะให้เพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับเนี่ยไอ้ที่มันเป็นรูปดินสอตรงนี้นะครับกดเข้าไปตรงนี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนชื่อตู้ได้นะครับและของที่เราเก็บไว้ในตู้เนี่ยเราก็จะสามารถเลือกมาเป็นไอคอนได้นั่นเองอย่างวัตถุดิบทำอาหารอย่างเงี้ยมันมีหลายเมนูใช่ไหมผมใส่ไปในตู้เห็นไหมครับเราจะสามารถเลือกเอารูปภาพของที่อยู่ในตู้เก็บของของเราเนี่ยมาตั้งเป็นไอคอนด้านหน้าแบบนี้ได้นั่นเองนะครับมันก็จะทำให้เราดูได้ง่ายมากขึ้นเนาะในแต่ละตู้นะครับทีนี้สิ่งต่อไปนะครับจะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่รู้นะปกติเวลาเพื่อนๆจะเก็บของเข้าตู้เนี่ยเพื่อนๆก็จะคลิกทีละอันใช่ไหมครับเนี่ยคลิกแบบนี้คลิกแบบนี้ไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆฟาร์มของมาเยอะบางทีมันก็เสียเวลาถูกไหมหรืออีกวิธีนึงนะครับถ้าเพื่อนๆมีของชิ้นนั้นอยู่ในตู้เก็บของอยู่แล้วเพื่อนๆจะสามารถกดจัดเก็บแบบด่วนเพื่อเก็บเข้าไปแบบอัตโนมัติได้ทันทีเลยนะครับผมอย่างเช่นตู้นี้ผมมีหินสีเขียวอยู่ถูกไหมแล้วทีนี้ผมก็ไปฟาร์มหินสีเขียวมาเพิ่มนะครับเวลาที่จะจัดเก็บแบบด่วนเนี่ยเราก็ต้องเลื่อนลงมาหาตู้เก็บของที่มันเก็บแร่สีเขียวก่อนถูกไหมจากนั้นเพื่อนๆก็จะจัดเก็บแบบด่วนแบบนี้นะครับเห็นไหมมันก็จะเข้าไปได้อัตโนมัติทันทีเลยนะครับแต่ว่าวิธีนี้เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีไอเทมชิ้นนั้นๆในตู้ด้วยนะครับแต่วิธีนี้มันก็ยังไม่เร็วอยู่ดีนะทุกคนเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรามีทรัพยากรหลายอันเราก็ต้องมาเลือกทีละตู้ใช่ไหมเรามีหินเราก็มาเลือกหินก่อนแล้วก็จัดเก็บแบบด่วนแล้วถ้าในกระเป๋าเรามีไม้ด้วยเราก็ต้องเลื่อนขึ้นมาเลือกตู้ที่มันเป็นตู้เก็บไม้เนาะแล้วค่อยกดจัดเก็บแบบด่วนอะไรแบบนี้คือเราต้องเคลียร์ไปทีละตู้ทีละตู้แบบนี้นะครับผมซึ่งมันเสียเวลามากๆนะครับมันมีอีกวิธีหนึ่งที่รวดเร็วมากกว่านั้นนะครับผมนั่นก็คือให้เพื่อนๆติ๊กจุดสีเหลืองตรงนี้ออกนะตอนแรกเนี่ยมันจะติ๊กแบบนี้ให้ทุกคนเลยนะครับผมใครที่ไม่ได้สังเกตหรือว่าไม่ได้มาลองใช้ดูจะไม่รู้เลยนะครับให้เพื่อนๆกดติ๊กออกไปเลยแล้วทีนี้ผมจะลอง test ให้ดูนะครับสมมติว่าผมไปฟาร์มไม้มานะครับผมแล้วก็ไปฟาร์มหินมาด้วยแล้วผมก็ไปฟาร์มแร่สีฟ้ามาด้วยทีนี้มาดูในตู้นะครับอันนี้คือตู้ไม้มันมีอยู่เท่านี้นะครับส่วนแร่สีฟ้าผมก็มีอยู่แค่กองเดียวนะทุกคน ส่วนหินของผมก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับทีนี้พอเพื่อนๆติ๊กตรงนี้ออกแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดจัดเก็บแบบด่วนได้ทันทีเลยนะครับของที่อยู่ในกระเป๋าของเราที่มันคล้ายคลึงกับของที่อยู่ในตู้เนี่ยมันจะจัดเรียงไปในแต่ละตู้ให้อัตโนมัติเลยนะครับเพียงแค่คลิกเดียวนะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับปุ๊บนะครับทุกคนจะสังเกตว่าหินเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับส่วนไม้เนี่ยนี่นะครับผมเห็นไหมไม้ก็เพิ่มเข้ามาแล้วส่วนแร่สีฟ้าของผมเนี่ยก็กลายเป็น2กองแล้วเห็นไหมครับคือเรากดแค่คลิกเดียวเนี่ยมันก็จะกระจายทรัพยากรทุกอย่างที่เรามีในกระเป๋าของเราเนี่ยเข้าตู้เก็บของให้อัตโนมัติทันทีเลยนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยสะดวกมากๆเนาะเราไม่จำเป็นต้องมาไล่เรียงไปทีละตู้เพื่อจัดเก็บแบบด่วนนะครับผมแล้วทีนี้บางคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าเฮ้ยพี่พอเราเอาของทุกอย่างมาเก็บไว้ในตู้เนี่ยเวลาเราจะคราฟมันก็เสียเวลาเอาของออกมาสิถูกไหมครับคือจริงๆแล้วระบบตู้เก็บของของเกมนี้มันใช้รวมด้านนอกได้นะครับสมมติว่าผมเอาไม้เอาอะไรไปเก็บไว้ในตู้เสร็จแล้วนะครับแล้วทุกคนดูนะในกระเป๋าผมไม่มีไม้ไม่มีอะไรสักอันเลยนะครับแต่ทีนี้ถ้าผมจะมาคราฟของที่มันต้องใช้ไม้เห็นไหมครับมันสามารถใช้ได้นะทุกคนของที่อยู่ในตู้สามารถใช้ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องย้ายออกมาเก็บไว้ในกระเป๋าส่วนตัวของเรานะครับผมหรือแม้กระทั่งการทำอาหารนะครับวัตถุดิบทุกอย่างผมเก็บไว้ในตู้เก็บของนะทุกคนแต่เวลาเราจะมาคราฟเนี่ยมันก็จะสามารถนำมาใช้ได้ทั้งหมดเลยนะทุกอย่างที่อยู่ในตู้ของเรานะครับหรือจะเป็นการคราฟของใช้ส่วนตัวเนาะเรากดตัว O ขึ้นมานะครับเนี่ยพวกธนูพวกเหยื่อตกปลานะครับทุกคนยากระสุนนะครับแล้วก็พวกพักเพลิงต่างๆก็สามารถคราฟได้เลยเพียงแค่เราอยู่บริเวณพื้นที่บ้านของเรานะเราก็จะสามารถใช้ของทุกอย่างที่อยู่ในตู้เก็บของของเราเนี่ยในการคราฟได้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับกระเป๋าของเพื่อนๆก็จะว่างแทบจะตลอดเวลาแล้วนะครับทุกคนของอะไรที่เราไม่จำเป็นต้องถือไปตลอดเวลาเนี่ยเราเอาไปเก็บไว้ในตู้เก็บของให้หมดเลยนะครับสิ่งที่เราต้องพกติดตัวไปเนี่ยก็พกแค่ของที่จำเป็นก็พอนะทุกคนพวกยาพวกกระสุนหรือว่าพวกเกียร์กลยุทธ์อะไรพวกนี้นะครับที่เราจำเป็นต้องใช้งานบ่อยๆจริงๆอ่ะส่วนของอื่นๆนี่คือยัดเข้าตู้ให้มันหมดเลยสุดท้ายแล้วเราค่อยกลับบ้านมาคราฟก็ได้นะทุกคนเพราะว่าของส่วนใหญ่เราก็จะได้กลับบ้านมาคราฟอยู่แล้วเนาะเราไม่ได้พกติดตัวไปคราฟอยู่แล้วนะครับโอเคครับสำหรับเนื้อหาของวันนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนผมก็หวังว่าแนวทางที่ผมได้แนะนำไปเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับและก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปจะมีอะไรมาให้ดูอีกเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ